สวัสดีค่ะเรามาพบกับช่องอาคาอาปิวนะคะเดี๋ยววันนี้เก๋จะพาทุกคนไปดูวิธีการสันตะกาของอาคานะคะว่าคนอาคาเขาสันตะกากันยังไงนะคะเพราะว่าคนอาคาเนี่ยสิ่งที่จําเป็นที่สุดก็คือตะก้านะคะในการที่เขาไปสวนอย่างเงี้ยนะคะไปเก็บกาแฟเก็บเชอร์รี่นะคะก็ต้องใช้ตะก้าอย่างเดียวเลยนะคะอินเีาอาคาว่าาก็อเลมายุยย่งนอ,อเราะา อาขาน้าขาแต้พี่เี่ยวอุ้มเขาลอุ้มจากอดอม่แน่อรออันเจตเจพี่เอี่ยนี่ฮะข้ายังเกือม่แน่อรอมาจัาหญิงช่วยหาอะไรจดแต่อรอมาจัาหญิงช่วยหาหนึ่งกระเืองห้อเนี่ยยืดเส้นงานอะไรถือจะจดกันอรออรอพอเล้มาอ่ออาขาขาย่ดหย่นกันอรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีสันตะก้าของอาขาเป็นยังไงนะคะเชิญไปดูกันเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสันตะก้าของอาขานะคะ 你呢還看幾個黃蘿毛了幾好了你就等啊了嘛做呀的你個的拉哦呢吼吼做呀沒有了你我去到到山路路西路哦你都走啊喂去到那邊嘛 เราจะมาดูวิธีการสันตะกา้าของอาขานะคะว่าคนอาขาเขาสันตะกา้ากันยังไงนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันนี้วิธีเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นสันตะกา้านะคะ ข้าเยอะจีเรอขาอยอะจอันแล้วไปยงล่ินขาเบียรหรขาเบียขาเบียร์าลลูฮาลูลูจีฮาลลูขาเบียละกาแฟเบียาลลูกาแฟเบียฮลูลูตะก้าที่ใส่กาแฟนะคะเก็บกาแฟใส่ตะก้า ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสนตะก้านี่นะคะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเสร็จนี้ใส่ไม้นะคะ חכה ומהביה, הייתי כבר לא מראה את זה. אהה, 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 חכה, יאללה.

ᱡᱮ 그 우주 아이원아 너 여기 하지 되게 막어또 이게 이제 하지 되게 하나 갖고 걸러는 하카 와서 yu zhuwa ya cha cha duji ya ya ye na xia piu ye na ya cha 좀 duji me la 저는 mungi yi ya mung pa zi me zi พักอยู่ไว้ 拿什么去嘞嘞？嗯，啊，茶嘞那个，啊茶嘞。嗯，那只菇嘞？啊，那只菇。嗯，那只菇呢？你往哪来要了嘞？那只菇嘛咯。我又，我 那些，那个那个样啊？啊我跟娃去吃那 mọi um, uh, uh, uh. à, người à, cái chị chị cái chị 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 mà chị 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 ừ chị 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 נמשום את הקרונה, יודו מה נדון. הנה זה את הקרונה, נורא סחס על גבור. ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสร่างก้าอองก็รักเกือกเสมอ 姐，里来过来那个，那、就是啥那个了？啊，你就这个呢？个、嗯嗯 အဲ့ဒီမှာမူးမအောင်သေးမင်းလည်းခဲ့နေအဲ့ဒီမှာအမကြီးနေတော့မင်းတို့တို့မှလေးများမင်းမင်းမသိဘူး 这子怎样又走回来了？嗯 这一年嘛，家里红的还没见，买来买去，你也不来拿。我有，我那种买来那种东西啊，我得贴啊。 啤酒，你们我那有，对呀，我们别贵些嘛呐。

đừng lông pai đừng lông pai Αυτή είναι η πρώτη φορά που βγαίνουμε στον κόσμο. Αυτή είναι η πρώτη φορά που θα κάνουμε แล้วพาฮอลล์ติปุ่นนี่นะคะค่ะตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะนี่มันนานแล้วนะคะนานแล้วยิ่งนานก็ยิ่งใช้ดีนะคะแน่นมากเวลาใส่กาแฟยเี้มันจะแน่นเนาะใช้ดีนะคะยิ่งนานก็จะใช้ดี ถ้ามันยังไม่เสียไม่ชำรุดอะไรมันก็ยังใช้ได้นะคะมันจะได้เยอะกว่าโอเคกัดแล้วนะคะแล้วอย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะคะถ้าใครไม่อยากจะพลาดคลิปดีๆก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพราะว่าเก๋จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะคือทำา